ยินดีต้อนรับสู่การทำคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปเคล็ดลับที่เป็นการสร้างของ ChatGPT ในตอนที่ 2 ซึ่งตรงนี้ผมจะพาดำดิ่งไปสู่การเจาะลึกวิธีการใช้ ChatGPT สำหรับตัวของเวอร์ชันภาษาไทย ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายเผยเคล็ดลับทุกๆขั้นตอนเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ให้เกิดผลลัพธ์ ในทุกแขนงในทุกสาขาในสายอาชีพต่างๆ ที่เราจะสามารถนำ ChatGPT เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในบทการทำงานของเราได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับในช่อง Princenaphat ครับ กด See First นะครับ กดแจ้งกระดิ่งนะครับ ทุกๆขั้นตอนเพื่อไม่ให้พลาดเกี่ยวกับการทำงานหรือวิดีโอในคลิปวิดีโอถัดไป และวิธีการสอนสร้างรายได้บน YouTube หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับการหาเงินและรายได้ต่างๆ โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ในเวอร์ชันภาษาไทย EP ที่ 1 นะครับ ที่ผมได้สอนไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แต่ใน EP ที่ 2 นี้จะเป็นเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ภาษาไทยนะครับ เรามาดูกันว่าประสิทธิภาพเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ภาษาไทยนั้นจะเป็นยังไง ประสิทธิภาพจะดีกว่าภาษาอังกฤษแบบไหนบ้าง เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ผมจะถามว่าสวัสดีนะครับ เกี่ยวกับ ChatGPT ซึ่งผลการประมวลของ ChatGPT นะครับ เกี่ยวกับภาษาไทยค่อนข้างที่จะ error ค่อนข้างที่จะมาก ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษจะไวกว่ากับภาษาไทย เห็นไหมครับ ภาษาไทยมันจะออกมาค่อนข้างที่จะช้ามาก และข้อมูลมันก็จะไม่ค่อยตรงกับภาษาอังกฤษ ดังนั้นผมจะถามว่าเพื่อนๆคิดยังไงการใช้ AI ChatGPT ก็ออกมานะครับ ก็จะมีศักยภาพค่อนข้างที่จะประมวลผลช้ามากกว่าเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT เวอร์ชันภาษาอังกฤษ นี่คือข้อแตกต่างการใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ดังนั้นผมจะบอกว่าการใช้ Open AI ภาษาอังกฤษมันก็จะดีกว่า เหตุผลมันก็คือมันจะประมวลผลในข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ใน AI เนี่ยมากกว่า และก็เร็วกว่า และคอนเทนต์นั้นที่เราได้มันก็จะตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ กดติดตามกด See First นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Princenaphat ไปให้ถึง 1,000 Subscribe โดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันขาดอีกประมาณ 900 กว่าคน อยากจะขอแรงสนับสนุนให้ทุกคนนะครับ ชอบในคอนเทนต์ผมกดไลค์กด Subscribe มองหาเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์ ต่างๆ และคิดไม่ออก คำตอบก็คือ Open Chat AI นะครับ ChatGPT จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดและ 100% มากที่สุดเกี่ยวกับการใช้ AI นั่นจะเป็นเหตุผลที่เป็นเลขาส่วนตัวให้กับทุกคนได้ และมันสามารถคิดคอนเทนต์มากกว่า 100 คอนเทนต์ 1,000 คอนเทนต์บาบาให้กับคุณได้ เหมือนคุณมีเลขาของตัวเอง เช่นเดียวกัน ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้ คุณเข้ามาดูนี้นะครับ เป็นคนที่โชคดีเกี่ยวกับการ หา แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการใช้คอนเทนต์ต่างๆ ที่จะเอาไปนำส่งให้เพื่อสร้างผู้ติดตาม เพื่อสร้างคอนเทนต์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับทุกคน ช่องนี้จะแบ่งปันเกี่ยวกับการสร้างรายได้ AI ซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ผมจะมาอธิบายและปล่อยคอนเทนต์ การสร้างรายได้และการใช้ AI อีก ใน part ต่อไป เหมือนกันนะครับ นี่คือการใช้ Open Chat AI ฉบับเวอร์ชันภาษาไทย ผมจะถามว่าวันนี้ ผมถามว่า เอาใจคนหาหวยในวันไหมนะ เดือน หน้า เลขอะไร เลขเดือนหน้าหวยเดือนหน้า เลข ออกอะไร ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับการ ทำใบหวยมา ได้ เพราะว่าโปรแกรมซอฟต์แวร์ AI นะครับ มันจะป้องกันเกี่ยวกับการ ทุจริตคอนเทนต์ที่มันเป็นกลุ่มเสี่ยงและก็ผิด เป้าหมายในการใช้แนวทางที่มันถูกต้อง นะครับ ทีนี้ผมอธิบายว่า ผมจะถามว่าสเปคของ ผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหน AI ก็จะประมวลผลและก็จะหาคำตอบให้กับเรา ซึ่ง ผมก็ต้องบอกก่อนว่า AI ในส่วนของเวอร์ชันภาษาไทย มันก็จะประมวลผลช้าค่อนข้างที่จะมาก และ ข้อมูลที่เราได้ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ ได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ไม่ตรงกลุ่มเหมือนกับการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับถามคำถามที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นการใช้ AI ซอฟต์แวร์ที่เป็นภาษาไทยของ ChatGPT ผมให้คะแนนนะครับจาก1ถึง10 ก็ได้อยู่ประมาณ 5 คะแนน แต่ถ้าหากว่าใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ1ถึง10 ผมได้ให้ทั้งหมด 10 เต็ม เหตุผลก็คือการใช้ ChatGPT ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ มันก็จะมีข้อดีอยู่ ในหนึ่งอันดับ อันดับแรกคือประมวลผลเร็ว อันดับที่ 2 หาข้อมูลตามตรงกลุ่มเป้าหมาย อันดับที่3ครับความเร็วในการประมวลผลหาข้อมูลให้กับเราค่อนข้างที่จะไว ทีนี้ผมอธิบายต่อนะครับ ผมจะให้มันสร้างคอนเทนต์นะครับ สร้างไอเดียคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในไทย ทีนี้ซอฟต์แวร์ของ Open ChatGPT ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการให้ Value Content ที่เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคที่เอามารวมกันให้เป็นข้อมูลในส่วนของการทำอุตสาหกรรมทัวร์แต่ละทัวร์ที่เราคิดคอนเทนต์ไม่ออก แต่ถ้าหากว่าเรามี ChatGPT นี้ เราก็จะสามารถหาคอนเทนต์และมีไอเดียต่างๆ แบบไร้ขีดจำกัด ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าทุกคนใช้ ChatGPT เป็น ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็จะสามารถให้ value content ที่ดีและตรงกลุ่มเป้าหมาย และคนก็อยากจะดูในส่วนของคอนเทนต์นั้น ทีนี้ผมทำในส่วนของคอนเทนต์บน YouTube ในต่างประเทศ แต่ผมจะอธิบายว่าคอนเทนต์ในต่างประเทศมันช่วยทำให้แปลเป็นคอนเทนต์ไทยได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่ผมก็จะบอกว่าคอนเทนต์แบบไหนที่คนไทยชอบนิยมดูมากขึ้นนะ ผมก็จะอธิบายว่าคอนเทนต์แบบไหนคนไทยชอบดูมาก ทีนี้ ChatGPT ก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้มาให้กับคุณที่เราใช้คำสั่งข้อความนี้ให้กับเขา นั่นหมายความว่าคอนเทนต์พวกนี้ดูแนวทางในการคิดของภาษาไทยก่อน เพราะภาษาไทยมันก็จะช้าแบบนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันก็จะเร็วกว่า เราไปดูใน EP แรกที่ผมได้สอนไปเกี่ยวกับทำความรู้จักกับ ChatGPT ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเวอร์ชันภาษาไทย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะประมวลผลค่อนข้างที่จะช้ามาก และก็ช้าจริงๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษ คุณแป๊บเดียวคุณจะสามารถได้คอนเทนต์มากกว่า 100 คอนเทนต์แค่กระพริบตาแค่3วินาทีเท่านั้นเองครับ คุณก็จะสามารถได้คอนเทนต์นี้ขึ้นมาเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือส่วนของคอนเทนต์ที่คนไทยชอบดูสักส่วนใหญ่ นั่นก็คือพฤติกรรมของคนไทยทั้งหมด ที่ Open Chat GPT นำส่งออกมาให้เป็นคอนเทนต์ที่เราจะสามารถสร้าง volume คนติดตามยอด sub หรือคนที่อยากจะทำคอนเทนต์ในกลุ่มแนวแบบนี้ออกมาเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ส่วนของประมาณนี้ครับ เอาละครับก็คือจะเป็นแนวเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT แบบเวอร์ชันภาษาไทย ส่วนเวอร์ชันในมือถือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกในคลิปวิดีโอถัดไป อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 sub ให้เร็วๆที่สุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง 1,000 sub ผมก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่จะขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนผมไปถึง 1,000 sub โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับการหาเงินบน YouTube แต่มันก็จะมีเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เข้ามาเป็นบทบาทในการทำคอนเทนต์ให้กับคุณ โดยที่คุณไม่มีประสบการณ์ในการทำคอนเทนต์อะไรใดทั้งสิ้น ผมจะสามารถสอนให้คุณทำคอนเทนต์เป็นและกอบโกยเงิน US ดอลลาร์ได้นะครับในต่างประเทศเข้าในบัญชีให้คุณได้เช่นเดียวกัน แต่ขออย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้ทุกคนสนับสนุนการติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 และผมก็อยากจะถามคำถามทุกคนว่าคุณใช้ chat GPT นะครับในการทำคอนเทนต์อะไรหรือช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไร ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้ก็แล้วกัน ผมจะมาตอบคำถามให้ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ chat GPT ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้ก็แล้วกัน และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปสู่สาธารณะหรือเพื่อนๆที่อยากจะใช้ Open Chat AI ในแบบแนวนี้ครับหรือสายงานวิชาอาชีพอะไรก็คอมเมนต์อยากจะใช้ chat GPT ให้คำแนะนำยังไงคอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้ก็แล้วกัน นี่ก็คือประสิทธิภาพผ่านไปประมาณ 3 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้คอนเทนต์ทั้งหมดเลยครับ การใช้ ChatGPT เวอร์ชันภาษาไทย ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็คือตอนนี้มันเสร็จแล้วนะครับคอนเทนต์ที่ได้จากการใช้ ChatGPT เพื่อได้คำตอบมาก็คือความสนุกสนานชอบตลกคอนเทนต์ซีรีส์นะครับเรื่องของการกินเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆ และคอมพิวเตอร์ไอทีส่วนใหญ่แล้วคอนเทนต์พวกนี้เขาประมวลผลออกมาจาก Google หรือ YouTube ทั้งหมดและนำมารวบรวมและสรุปออกมาเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่สุดสำหรับในเทรนด์ที่ในเทรนด์ของการชมของคนในกลุ่มประเทศไทยนะครับ นอกเหนือจากอื่นก็จะไม่มีเพราะว่าคอนเทนต์พวกนี้เป็นคอนเทนต์วาไรตี้เรามาดูว่าคอนเทนต์พวกนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ดีหรือไม่นะครับ เกี่ยวกับวาไรตี้นะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูว่าวาไรตี้แล้วก็ มาดูที่เทรนก็แล้วกัน มาดูที่เทรนนะครับมาดูที่เทรนดูที่เทรนนะทีนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ Content Variety นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันก็จะมีส่วนของท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวดูนะครับ ทีนี้เราดูก่อนนะครับว่าเทรนแบบไหนที่จะดีกว่าและมีเทรนที่ ทำให้ทุกคนสามารถทำกำไรจากการทำ ยอดวิวได้นำไปสู่การทำเงินในแพลตฟอร์มนั้นๆได้นั่นคือการทำคอนเทนต์แบบ ท่องเที่ยว ทีนี้เราจะบอกว่าการทำคอนเทนต์แบบท่องเที่ยวเราคิดไม่ออกเราใช้ ChatGPT นะครับในการหาและก็ช่วยเหลือในการคิดคอนเทนต์เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้แบบ 100% 24 ชั่วโมงเลยสั่งอะไรก็ทำได้ตอบอะไรก็สามารถตอบได้ ถามคำถามอะไรตอบได้ นะครับโดยที่มนุษย์คนเราตอบไม่ได้คิดไม่ออกเราใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยเหลือในการทำคอนเทนต์และคิดออกได้ในแค่วินาทีเดียวเท่านั้นเองครับ มาดูอีกเทรนด์หนึ่งนะครับอาหารกับท่องเที่ยวนะครับก็คือมันก็จะช่วยทำให้เรามีเทรนด์ที่ดี นะครับบวกกับกระแส คนไปเที่ยวฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับฤดูฝนเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเราใช้ ChatGPT นะครับในการกรอกข้อมูลลงไปในถามคำถามผมก็จะถามว่า เรา อยาก เที่ยว ตอน หน้า ฝน เดี๋ยว ChatGPT ก็จะตอบคำถามให้กับเรานั่นก็คือหมายความว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบนี้ นะครับเพราะเทรนด์ส่วนใหญ่เขาใช้ ข้อมูลในส่วนของการ search เข้ามารวมกันนำส่งมาใน ChatGPT ให้เป็นคำตอบให้กับเรา ได้ ผมมี part อยู่2 part นะครับที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนได้ ฟังในวิดีโอนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในเวอร์ชั่นภาษาไทย นะครับว่าการทำวิดีโอแบบท่องเที่ยวมันมีอยู่2อย่าง1คือการกล้อง2คือการที่คุณไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยโดยที่คุณใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะต่ำและแถมคุณจะได้ยอดวิวที่สูงที่สุด นะครับสำหรับการคอนเทนต์ออกหน้ากล้องมีข้อเสียอะไรบ้างหนึ่งก็คือคุณต้องไปถ่ายเองสองคือคุณต้อง เสียค่าน้ำมันเสียค่าแต่งตัวเสียค่าที่พักมันก็เป็นอารมณ์ feel อยู่อย่างหนึ่งคือเราไปสัมผัสบรรยากาศแต่ข้อเสียก็คือคุณจะต้องมานั่งตัดวิดีโอเองใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องทำเกี่ยวกับการ vlog ท่องเที่ยว ใน1วิดีโอต่อ1วันแต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้ไหมว่าถ้าหากว่าคุณไม่ออกหน้ากล้องและสามารถ ทำคอนเทนต์แบบนี้ จากข้อความพวกนี้เปลี่ยนเป็น วิดีโอให้กับคุณ และมันมีสต็อกมากกว่าล้านล้านสต็อกให้กับคุณนำไปทำเป็นวิดีโอพร้อมภาพประกอบและปูนภาคเสียงลงไป หรือใช้ AI บอทตัวที่เป็นภาษาไทยช่วยเหลือในการออกคำสั่งเป็นคลิปวิดีโอ และสามารถเอาบทความป้อนลงไปใส่ในวิดีโอ และวิดีโอมันจะรันออกมาเป็นเสียงคนพูดภาษาไทย และไม่ผิดกฎในชุมชนของ YouTube ได้แบบ 100% นี่คือเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะรู้ชอบและสนใจเกี่ยวกับการทำ YouTube แบบไม่ต้องออกกล้องครับคอมเมนต์สนใจ YouTube แบบไม่ออกหน้ากล้องให้กับเราด้วยได้เช่นเดียวกัน ผมก็จะมาสอนให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง สรุปแล้วนะครับก่อนจากกันไปในวิดีโอเกี่ยวกับการใช้เคล็ดลับ chatgpt ในเวอร์ชันภาษาไทย ผมสรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับว่าการใช้ chatgpt ในเวอร์ชันภาษาไทยดีหรือไม่ดีคำตอบคือมันก็ดีในระดับหนึ่งแค่ 1%เท่านั้น แต่ในระดับที่advance ที่สุดก็คือการใช้ chatgpt ในภาษาอังกฤษ เพราะมันมีความประมวลผลที่เร็ว และเร็วที่สุดและได้คอนเทนต์ไวที่สุด ตรงกลุ่มเป้าหมายได้ไวที่สุด ถ้าเทียบเท่ากับการใช้คอนเทนต์ chatgpt เวอร์ชันในภาษาไทย ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะ แต่ว่าการประมวลผลข้อมูลในการค้นหาให้กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะช้า แต่ข้อมูลมันก็ได้แค่ไม่เยอะสักเท่าไหร่เกี่ยวกับการใช้ chatgpt เวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มาเจอวิดีโอผมนะครับ อยากใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ advance ที่สุดครับ ก็คลิกลิงก์ในวิดีโอถัดไปหรือวิดีโอที่ทำความรู้จักกับ chatgpt ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกัน สรุปนะครับว่าใช้ chatgpt เวอร์ชันไหนดีที่สุดก็คือเป็นภาษาอังกฤษดีที่สุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมในวิดีโอผม อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ว่าคุณใช้ chatgpt เอาไปใช้ทำอะไร และเกิดประโยชน์อะไร แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้กับคนที่อยากจะใช้ chatgpt แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับว่าเรามาดูกันว่า chatgpt นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้มันเกิดคลิปวิดีโอขึ้นมา ในภาคถัดไปผมจะมาสอนว่าเราใช้ chatgpt เนี่ยแบ่งออกมาเป็นอีกหนึ่งส่วน ส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่เราเอาข้อความไปนำส่งเป็นวิดีโอได้ยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ chatgpt แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป